สวัสดีครับ วันนี้เรามาเปิด ขออภัยครับวันนี้เราอยู่ที่ทางหลวง หมายเลข340บางบัวทองสุพรรณบุรีนะครับผม ตรงนี้เป็นสะพาน ทางต่างระดับนะครับทางต่างระดับทางกับรถที่เปิดใหม่นะครับเพิ่งจะเปิดใหม่ๆเลยนะครับ ช่วงสถานีตำรวจภูธร บางบัวทองนะครับผม ทางยกระดับ ข้างล่างจะทำเป็นที่กลับรถนะครับ กลับรถแล้วก็แยก เข้าทางสถานีตำรวจนะครับ ตรงนี้รู้สึกจะใช้เวลาสร้างอยู่ประมาณเกือบ2 ปีนะครับเท่าที่ พอเสร็จแล้วก็สะดวกสบายเลยครับวิ่งสบายเลยนะครับ รถไม่ติดแล้วนะครับ เส้นบางบัวทองสุพรรณบุรีครับเส้นนี้ ที่มีข่าวว่า จะปิด3 ปีนะครับ ความจริง ปิดแค่ระยะสั้นๆแค่16 กิโลเองนะครับผม ระยะสั้นๆช่วงเลย ลาดบัวหลวงขึ้นไปนะครับตรงแยกต่างระดับที่สามารถที่เลี้ยวไปเสนาได้ครับเริ่มจากจุดนั้นนะครับถึง จุดนั้นถึงตัวเมืองสุพรรณนะครับ16 กิโลนะครับ ช่วงอำเภอบางปลาม้านะครับ ปลายทางของวันนี้ของเราวันนี้ด่านช้างนะครับผมด่านช้าง อำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรี ยาวๆไปเลยครับ เพิ่งจะเริ่มเลี้ยวออกมาจากเส้นกาญจนาภิเษกนะครับช่วงบางบัวทองนะครับเลี้ยวซ้าย ไปกันเลยครับ สองข้างทาง หญ้า ค่อนข้างจะรกนะครับ เป็นฤดูฝนนะครับ ไม่มีคนมาดูแลหญ้ารกเลยครับถือว่ารกเลยครับ ยิ่ง ตรงเกาะกลางนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็น ของหน่วยงานไหนนะครับ ถนนเส้นนี้จะมีการ ซ่อมแซมตลอดนะครับตลอดซ่อมแซมตลอดเพราะ ผมวิ่งมา10 กว่าปี20 ปีก็เห็นอยู่อย่างเงี้ยครับ ไม่เสร็จสักทีนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะเหตุผลอันใด แต่ว่าถ้าช่วงลาดบัวหลวงขึ้นไปก็เข้าใจได้นะครับมันเป็นที่ต่ำนะครับที่ต่ำน้ำท่วมบ่อยครับ พื้นถนนค่อนข้างอ่อนนะครับ